สวัสดีครับ ไม้สะสมไม้ใบ บางกะจะ จันทบุรีครับ วันนี้นะครับ จะ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ล่อราก พืชตระกูลโคโลคาเซียนะครับ ใส่กระถางนะครับ อันนี้คือ โคโลคาเซียลิโมเนตนะครับ ซึ่งไหลของเขานะครับ จะมีลักษณะยาวนะครับ อันนี้คือต้นที่ผม ทำการล่อไว้แล้วนะครับล่อราก ใส่กระถางนะครับ พอถึงเวลาเราต้นสมบูรณ์แข็งแรงแล้วก็ตัดได้เลย นะครับ นี่ครับสองต้นครับ อุปกรณ์นะครับก็ผมจะใช้กระถาง5 นิ้วนะครับ แต่พื้นที่จำกัดก็จะใช้4 นิ้วนะครับ แต่อันนี้พอมีพื้นที่ก็จะใช้5 นิ้วนะครับ แล้วก็ ไหล ที่เหมาะสมกับการ นะครับล่อรากใส่กระถางครับก็คือไหลนี้ครับ นี่ครับ ปลายไหลเขาก็จะ ข้อเขาจะมีรากออกมาหน่อยๆแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะ ล่อรากเขาตรงนี้นะครับเอากระถางใส่ตรงนี้ อันดับแรกก็ขุด นะครับ ขุดดิน เพื่อฝังกระถางลงไปนะครับ ขุดดินไปก่อนเลย ขุดดินทำท่าของกระถางก่อน วิธีการนี้ก็ จะดีนะครับสำหรับโคโลคาเซียที่มีไหลยาวๆครับผม ส่วนไหลสั้นๆก็ ทำล่อรากไม่ได้นะครับผม เร่งรากได้อย่างเดียวนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วผมก็เอา กระถางวางลงไปนะครับ ในช่องนี้ นะครับ แล้วก็เอาดิน รองก้นกระถางไว้หน่อย นะครับ แล้วก็จับ ต้นที่เราจะล่อรากนะครับ มาวางไว้นะครับ แล้วก็กลบดิน นะครับ นี่ครับเดี๋ยวพอ รากเขา แข็งแรงก็คือถ้าเราล่อรากอย่างเงี้ยเดี๋ยวรากเขาก็จะออกออกมานะครับใส่ในกระถางเลยนะครับ ซึ่ง เราจะไม่ต้องเสียเวลามาชำอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับเท่านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง ต้นอื่นๆนะ ครับ ต้นนี้เป็น โคโลคาเซียชิคาโก้นะครับ นี่ผมล่อรากไปแล้วนะครับ นี่ครับ ต้นใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือราก เก่าเขานะครับที่ล่อมา ตัด แล้วก็ยกกระถางขึ้นมาเลย นะครับ จะสังเกตได้ว่า เห็นไหมครับ ข้างล่างรากเก่าเขา รากขอบกระถางนะครับผมจะให้ดูก้นกระถาง เห็นไหมครับก้นกระถาง รากทะลุกระถางเลยนะครับ แบบนี้ แข็งแรงแน่ครับ เดี๋ยวจะให้ดู ชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่ครับ รากก้นกระถาง นะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ปลายไหล นะครับโคโลคาเซีย ชิคาโก้นะครับ ก็ คล้ายมิโดริ ซอ คล้ายมิโดริคล้ายหน้าเขาเนี่ยจะคล้ายมิโดริมากแต่ ความเป็นปะ จะสว่างน้อยกว่านะครับ ส่วน ลายที่ก้านก็คล้ายๆกัน นะครับเป็นโคโลคาเซียชิคาโก้นะครับผม ทำได้ เฉพาะโลคาเซียที่มีไหลยาวๆครับ มีชิคาโก้นะครับแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ไม่ค่อย ยาวมากเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้นะครับเป็น โคโลคาเซีย Red Eye นะครับ นี่ครับที่ผม ล่อรากไว้นะครับ โคโลคาเซีย Red Eye สามารถทำได้ โคโลคาเซีย Hello Bay ก็สามารถทำได้ครับไหลค่อนข้างยาว แล้วก็โคโลคาเซีย มาเดียล่าก็ทำได้นะครับรากยาวไม่ไหลยาว นะครับ ส่วนทางนี้ ก็จะเป็นโคโลคาเซีย Pink China นะครับ นี่ครับ ล่อรากจนเขามีไหลแล้ว นะครับ แล้วก็ ฟาโลแมส ก็ทำได้ครับ มิโดริ นะครับ ก็ทำได้ครับ ส่วนพวก White Lava พวก Diamond Head มิลกี้เวย์ นะครับมูอีซันไลท์พวกนี้นะครับหน่อชิด ตัวนี้เชฟไฟ ก็หน่อชิดเหมือนกันครับผม ก็ทำได้ยาก นะครับก็ วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ มาแนะนำการล่อรากใส่กระถางของพืชตระกูลโคโลคาเซีย เพื่อง่าย ต่อการ ปักชำนะครับในการชำโคโลคาเซียโอเคครับขอบคุณมากครับไม้สะสมไม้ใบบางกะจะจันทบุรีสวัสดีครับ